และตาพรานบุญเนี่ยทำไมถึงสีชมพู คือมาที่นี่นี่จะเห็นว่าแม้กระทั่งได้ผูกแขนเนี่ยตอนนี้ทั้งศาสนสถานทั้งอาคารต่างๆของวัดก็เลยเป็นโทนสีชมพูหมดเลย
โทนสีชมพูหมดเลยค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตาพรานบุญก็เป็นพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้านะบรมครูเกี่ยวกับมโนรามโนราก็มาจากพระสุทนมโนราที่ตาพรานบุญได้ไปจับนางมโนราในในป่าหิมพานต์
มาแก้บนพ่อตาพรานบุญขอ เกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เงินทองบนเอาไว้แล้วก็ได้ดังที่ใจที่มาขอพรไว้ค่ะ
ส่วนใหญ่เขามาขอ
ของานครับผม
ขอได้เรื่อยๆพอเราขอได้ก็เราก็กลับมาทุกเดือนทุกเดือนใช่ค่ะ
ขอได้ก็มา
คือตาพานเนี่ยท่านมาฝันผมก็ไม่รู้จักท่านเลยนะอยู่ดีๆในฝันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยในฝันมีคนนี้ด้วยเข้ามาบอกว่าคาถาตาพานบุญคือนาชาลิติออาอแอลึกลือลึกลือ ก็ไม่รู้ว่าฝันได้ยังไง
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ของานแล้วก็แบบอยากให้แบบเดินทางแล้วขอให้ปลอดภัยอะไรแบบนี้มากกว่า
บูชาท่านไว้กับตัวเลยค่ะประสบอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วไม่เจ็บอะไรเลยรถพังยับ
รถไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยค่ะยุบ
แต่ไม่เป็นไรเลย
อันนี้ไหว้ยังไงก่อน
ถ้าตอนแรกก็ดอกไม้ไหว้พระในโบสถ์ก่อนนะคะวางแต่ดอกไม้อย่างเดียวนะคะในโบสถ์นะคะ ถ้าตอนที่สองเลยก็ผ้าแดงลงมามาขอพรท้าวเวสสุวรรณผูกด้วยผ้าแดงซ้ายขวา
อันนี้สองเส้น
สองเส้นครับ
ครับ
ถ้าตอนที่สามยังเหลือแต่ธูปกับทองไปขอพรตาพรานบุญเลยนะคะ
ครับอืมงั้นเดี๋ยวเข้าไปข้างในก่อนนะแม่ขอบคุณครับ
ดีแล้วขอโชคดีนะลูกนะ
แม่
ขอได้โชคได้ได้โชคได้โชคลาภกลับมาอีก
สาธุ มากราบ มารดน้ำขอพรจากหลวงพ่อนิดนึงนะ พ่อครับ ขนาดขนาดเชือกยังเป็นเชือกสีชมพูเลยนะ มาถึงก็ เขาเรียกอะไรนะมา ประพรมน้ำมนต์ก่อนเลยนะครับนี่ ชุ่มฉ่ำ นี่ นี่แหละครับแล้ววันนี้ผมพามาที่อำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมูมหานิยมต้องบอกว่าต้องปักหมุดเหมือนกันถ้าหากว่ามาที่นี่นะครับ เพราะว่าที่วัดยางใหญ่แห่งนี้มีสิ่งที่เราจะมากราบไหว้นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเป็นสิ่งที่คนแถวนี้เนี่ยจะนับถือกันอย่างมากคือตาพานบุญนะครับซึ่งตาพานบุญที่นี่เนี่ยเขาบอกว่าตาพานบุญ หนุนทรัพย์โอ้โหนี่อยากได้โชคอยากได้ลาภอยากได้ทรัพย์แล้วก็ต้องมาที่นี่แหละครับมีผู้ที่ขอและได้ดังขอมากมายเลยนะครับตามมา จุดแรกนะครับ จุดแรกคือจุดธูปขอพรก่อนนะก็จะมีรูปของตาพานบุญอยู่นี่นะ จุดธูปเลย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ชัยยะชัยยะสิริโภคานะมา พอกราบพระประธานองค์ใหญ่เสร็จนะฮะก็มาไหว้ตาพานบุญด้วยเรื่องไหว้ต้องไหว้ยังไงครับ
จ้ะจ้ะ ชุดหมากพลูถวายตาพรานบุญ
ครับ
อ่า
ชุดนี้ยกชุดเลยใช่ไหมครับ
จ้ะยกชุดอย่างนี้เลยจ้ามีหมากพลูผ้าขาวม้าเหล้าขาวใบจากยาเส้นน่ะ
อ๋อ ถวายเลย ครับ
จ้ะ
และตาพานบุญเนี่ย เอ่อทำไมถึงสีชมพู
อ๋อ
คือมาที่นี่นี่จะเห็นว่าแม้กระทั่งได้ผูกแขนเนี่ยที่ตะกี้พอรดน้ำมนต์มาเนี่ยก็เออเนี่ยดูดิ
จ้าเมื่อก่อนจะบูรณวัดนะลูกแล้วก็มีคนถวายสีถวายเป็นสีชมพูและอาจารย์ก็ไว้เป็น
ครับ
ที่ระลึกเป็นสีชมพูไปเลยจะได้โดดเด่น
อืม ครับ
เพราะว่าภาคใต้เนี่ยไม่มีสีชมพู
อ๋อ
เอ่อท่านก็เลย ทาไปไว้มาวัดจะได้สบายใจเป็นสีชมพูจ้ะ
อืม ตอนนี้ก็เลยทั้งศาสนสถานทั้งอาคารต่างๆของวัดก็เลยเป็นโทนสีชมพูหมดเลย
จ้ะโทนสีชมพูหมดเลยจ้ะ
แต่เกี่ยวไหมกับเรื่องตำนานที่มีเรื่องเล่าว่ามีพญานาคสีชมพูเนี่ยที่ตาพานบุญไปช่วยไว้เนี่ยเกี่ยวไหมครับ
ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้คืออ่าท่านเขามาถวายสีแล้วก็ทำเป็นสัญลักษณ์ไปเลย
อ๋อได้ครับ
อ่า
อ่าชุดนี้ทั้งชุดเลยนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะชาลีติออาอแอรึกลือลึกลือชัยยะชัยยะสิริโภคานะมาสะโยสาธุสาธุสาธุเราก็วางของถวายไว้ตรงนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้เราก็เอาไปวางไว้ให้ตาพานบุญข้างหน้า วางไว้เนี่ย เอาไปวางกับตาพานบุญวันนี้ผมวางมูมหานิยมได้มาไหว้ตาพานบุญแล้วนะครับขอให้ตาพานบุญได้ส่งผลถึงโภคทรัพย์และความสำเร็จทั้งมวลด้วยนะครับสาธุสาธุสาธุเพราะตาพานบุญนี่ขลังมากนะขอจับนิดนึงนะขลังมากขออะไรเนี่ยก็จะสำเร็จสมดังหวังนะแล้วเวลาขอเนี่ยขอแค่มาทำนุบำรุงวัดนะถ้าใครได้สำเร็จสมหวังแล้วเนี่ยแค่นั้นเองนะจะมากจะน้อยเนี่ยไม่เป็นไรนะฮะมาถึงตรงนี้แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วนะอธิษฐานโยนเหรียญเสี่ยงทายตาพานบุญหนุนทรัพย์โอ้ยลงด้วยตะกี้เหรียญบาทไม่ลงเหรียญสิบลงแต่ว่าจะได้โชคใหญ่สาธุ
ตาพรานบุญก็เป็นพรานที่มีวิชาอาคมแก่กล้าบรมครูเกี่ยวกับมโนรามโนราก็มาจากพระสุทนมโนราที่ตาพรานบุญได้ไปจับนางมโนราในในป่าหิมพานต์จะขอเรื่องของหน้าที่การงานการเรียนและก็โชคลาภบางคนก็บนค้าขายเอาไว้ให้ยอดถึงถ้ายอดถึงก็มาแก้บนอะไรไว้ก็มาแก้มาแก้ได้ทุกวันยกเว้นวันพระและสีชมพูนะครับเกิดจากคุณโยมนะครับได้บริจาคสีนะครับมาสองถังสีชมพูเพื่อที่จะได้ทากุฏิใหม่แล้วก็ ร่วมด้วยพระประธานในอุโบสถนะครับก็เป็นสีชมพูเดิมอยู่แล้วด้วยจากที่จะให้เป็นสีชมพูเป็นหย่อมๆอย่างเงี้ยครับก็เลยเปลี่ยนสีชมพูทั้งหมดขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านคุณโยมแวะไปผ่านมาที่อำเภอท่าศาลานครศรีธรรมราชก็แวะมาเที่ยววัดยางใหญ่ตาพรานบุญกันได้จะได้ถ่ายรูปมุมสวยๆกัน
มาแก้บนพ่อตาพรานบุญขอเกี่ยวกับโชคลาภแล้วก็เงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะบนเอาไว้แล้วก็ได้ดังที่ใจที่มาขอพรไว้ค่ะก็มามาขอพรแก้บนพานเก้าพานแล้วก็ผ้าขาวม้าเก้าผืนครั้งแรกเลยที่เข้ามาก็ขอพรแล้วก็ได้รอบนี้คือรอบที่สองค่ะอันนี้ก็อาจจะขอคูณคูณสองคูณคูณสิบเลยก็ได้นะคะมาได้เลยค่ะมาขอพรพ่อตาพรานบุญได้ค่ะเพราะว่าที่เคยมาครั้งแรกที่วัดก็คือมาครั้งแรกแล้วก็ขอพรแล้วก็ได้ดังที่ใจสมหวังได้เลยได้ค่ะแล้วก็มาครั้งนี้มารอบสองก็คือมาแก้บน
แค่ให้แบบจิตใจเราสบายสงบขอให้ลูกหลานมีความสุขมีอะไร
โอ้เยี่ยมเลย
สุขภาพแข็งแรงอะไรครอบครัวมีความสุขอยู่ร่มเย็นอะไรอย่างเงี้ย
มาจากสุราษฎร์ค่ะทำมาหากินให้ ค่ะ
อย่าเจ็บอย่าไข้
มาทุกเดือนครับผมความชอบส่วนตัวเพราะว่าที่บ้านก็เกี่ยวกับพวกของโนราด้วย
ส่วนใหญ่เขามาขอ
ของานครับผม
ขอได้เรื่อยๆพอเราขอได้ก็เราก็กลับมาทุกเดือนทุกเดือนใช่ค่ะ
ขอได้ก็มาเป็นเป็นพานเป็นพานแล้ว
แล้วก็ประทัดขอเชิญชวนทุกคนนะคะให้มาเข้าวัดทำบุญกันเยอะๆนะคะที่นี่ศักดิ์สิทธิ์แน่นอนค่ะขอบคุณค่ะ
ผมจะมาไหว้ทุกปีกับครอบครัวอยู่แล้วครับ
ไม่มาก็เขาตามมาค่ะ
เขาตามมา ครับคือตาพานเนี่ยท่านมาฝันว่าเนี่ยนะที่นี่คาถานี้คาถานี้จากผมก็ไม่รู้จักท่านเลยนะก็คือแบบอยู่ดีๆในฝันเนี่ยมันเชื่อมโยงกันหมดเลยในฝันมีคนนี้ด้วยเข้ามาบอกว่าคาถาตาพานบุญคือนาชาลิติออาอแอลึกลือลึกลือ ก็ไม่รู้ว่าฝันได้ยังไง
ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
จริงๆอ่ะนี่คือ ถ้าพูดให้คนอื่นฟังเขาอาจจะเอ๊ะจริงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ส่วนมากไม่ค่อยขออะไรมาสักการะเพราะว่าเราศรัทธามากกว่าที่นี่ขลังศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ
ผมเป็นช่างภาพครับมาทุกเดือนมาทุกเดือนของานแล้วก็แบบอยากให้แบบเดินทางแล้วขอให้ปลอดภัยอะไรแบบนี้มากกว่าขอเรื่องงานเขาได้เราก็มาถวายอะไรอย่างเงี้ยเดือนละสิบยี่สิบงาน
ยี่สิบ
ยี่สิบงานนะยี่สิบงาน
เอ่อบูชาท่านไว้กับตัวเลยค่ะแฟนก็ ประสบอุบัติเหตุเมื่อปีที่แล้วก็ ไม่เจ็บอะไรเลยรถพังยับแต่คน
จริง
จริงค่ะอยากจะให้
เลี่ยงเลย
รถไม่เหลือเลย
ไม่เหลือเลยค่ะยุบ
แต่ไม่เป็นไรเลย
ครับนิ้วก้อยร้าว
นิ้วก้อยร้าวนิดเดียว
ก็เชิญชวนครับเชิญชวนให้มาสักการะบูชาตาพรานบุญครับวัดยางใหญ่ที่นครศรีธรรมราชครับผม
ก็เชิญชวนค่ะเพราะว่าท่านเด่นดังมากๆจริงๆค่ะก็นับถือท่านตามแฟนเลยค่ะ
ในส่วนของเล็กซี่นะคะวัด ยางใหญ่ตาพานบุญนะคะก็อยากให้ทุกคนมากราบไหว้มาขอพรตาพานบุญขอแบบง่ายๆขอแบบซื่อๆขอแบบเด็กขอผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะและเชื่อแน่ว่าผลนี้หรือความศรัทธานี้จะสำฤทธิ์ผลอย่างแน่นอนนะคะ
แต่สำหรับปิงปิงนะคะก็ดูในโซเชียลค่อนข้างเยอะอยากจะมาอยากจะมาจนแบบว่าเพื่อนมาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะไปวัดเนี้ยแล้วเหมือนรู้สึกว่าเออได้มาแล้วได้สัมผัสกับตัวเองเข้าไปสิ่งแรกที่เจอเลยอันนี้จากความรู้สึกเลยคือได้กลิ่นเหมือนผู้สูงอายุอ่ะได้กลิ่นเหมือนผู้สูงอายุแบบแบบตอนที่เอื้อมมือไปแปะไปแปะท่านอ่ะไปแปะทาปาพันบุญอ่ะเหมือนได้กลิ่นแบบเราเราเราจะอยู่กับผู้ใหญ่อ่ะ เหมือนเหมือนได้กลิ่นผ้าขาวม้า เหมือนได้กลิ่นผ้าขาวม้า สัมผัสได้แวบแรกเลยก็เลยรู้เลยว่าท่านหนามาแล้วมามารับลูกหลานแล้วที่มาขอพรกับสิ่งที่เราขอไปแล้วเชื่อว่าท่านก็ต้องให้เราด้วยอะไรอย่างนี้
ใช่นอกจากสะพานที่เรานับถือศรัทธาเป็นครูบาอาจารย์อยู่แล้วอย่างที่นี่ก็เช่นเดียวกันมันเกิดปาฏิหาริย์กับเราหลายเรื่องมันยากที่จะอธิบายแต่ถ้าใครอยากสัมผัสปาฏิหาริย์ความศรัทธาต้องมาก่อนฝากเชิญชวนนะคะ